เพื่อนๆคุ้นกับเพลงเหล่านี้หรือเปล่า
และก่อนจะจากไป
ไม่ว่างจริงๆ
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดง
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นะ
จะเป็นยังไงเมื่อเพลงไทยในตำนานถูกนำมารีเมคหรือ recover ร้องใหม่ งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 เพลงไทยที่ถูกนำมารีเมคร้องใหม่จนดังกลายเป็นกระแสที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเพลงนี้ recover มานะ จะมีเพลงไหนกันบ้างนั้นก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเวอร์ชันป๊อปปองกูลและดาเอนโดฟิน
ความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
เป็นเพลงรักฟังสบาย ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องสายลับจับบ้านเล็กที่ขับร้องโดยนักร้องเสียงนุ่มอย่างป๊อปปองกูลและดาเอนโดฟินทำให้เพลงนี้โด่งดังมาหลายปีแล้วแหละจนหลายๆคนคิดว่านี่แหละคือต้นฉบับแต่จริงๆนั้นต้นฉบับคือวงอพาร์ตเมนต์คุณป้าโดยมีเนื้อร้องของเพลงพูดถึงความรักแนวปรัชญา
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงจันทร์วันเพ็ญ
โดดเดี่ยวกับความเหงาอยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น
ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน
2. ไม่อาจเปลี่ยนใจ ของเวสป้าอาสยาม
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำ
เพลงไม่อาจเปลี่ยนใจของเวสป้าอาสยาม recover มาจากไม่อาจเปลี่ยนใจของเจมส์เรืองศักดิ์เรียกได้ว่าเป็นเพลงในตำนานยุค 90 ที่วัยรุ่นสมัยก่อนอินกันสุดๆซึ่งเพลง original นั้นถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ปี 1995
แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน
เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจ
3. รักน้องคนเดียวของสอนศักดิ์สวนแก้ว
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดงดัง
วัยรุ่นยุคใหม่น่าจะรู้จักเพลงนี้มาจาก TikToker คนหนึ่ง
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดง
ซึ่งเพลงรักน้องคนเดียว original นั้นมาจากสอนเพชรสอนสุพรรณเป็นนักร้องลูกทุ่งชาวไทยที่มาจากจังหวัดสุพรรณบุรี มีชื่อเสียงสุดๆในช่วงปีพ.ศ. 2518 หรือปี 1975
หัวใจพี่มีรอยช้ำกล้ำแดงดังถูกแทงด้วย ข็ม
ต่อมาสอนศักดิ์สอนแก้วก็ได้นำเพลงนี้มา recover ในเวอร์ชันของตัวเอง
ด้วยเข็มมันหายเข้าไปปากเข้าไปทางเล็ม
และในปี 2022 ก็กลับกลายมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งเนื่องจาก TikToker นั่นเอง
เข็มมันหายเข้าไปปากเข้าไปทางเล็ม
4. กระแสเข้ามาสิของ Tilly Birds
หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอตีไกล
แน่นอนว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้ว่า original นั้นมาจากพุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งเพลงกระแสเข้ามาสิ original นั้นวางจำหน่ายเมื่อปีพ.ศ. 2528 หรือปี 1985 เรียกได้ว่าเป็นเพลงอมตะของไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์หรือหลายคนอาจจะเรียกว่าแม่ผึ้ง เป็นนักร้องลูกทุ่งชาวไทยที่ได้รับฉายาว่าราชินีลูกทุ่ง
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ
Tilly Birds ก็ได้นำเพลงนี้มา recover ใหม่ ในสไตล์ดนตรียุคใหม่
เกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกัน
อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง
ขยับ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 เข้ามาสิ
กระแซะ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 เข้ามาสิ
ขยับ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 
เข้ามาสิกระแซะกระแซะ
5. รักไม่ต้องการเวลา ของหนูนาหนึ่งธิดา
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน
รักไม่ต้องการเวลา original นั้นเป็นซิงเกิลของวงเกลียที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2552 ต่อมาหนูนาหนึ่งธิดาได้นำเพลงนี้มา recover เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮ ภาพยนตร์ไทยแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ไปถ่ายทำไกลถึงเกาหลีใต้เลยทีเดียว
โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ไปในห่วงนาทีนี้ ฉันหู
6. โอ้ยโอ้ยของเบนชลาทิศ
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจท้อ
ใครที่เกิดทันเพลงนี้ไม่เด็กแล้วจริงๆ กับเพลงโอ้ยโอ้ยในเวอร์ชั่นของเบนชลาทิศประกอบละครเรื่องแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดาทางช่อง 7 เมื่อปีพ.ศ. 2552 ซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้ต้นฉบับมาจากแจ้ดนุพล ที่ถูกปล่อยออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 หรือปี 1991
เพราะเธอทำสับสน อ้อยเดียวอยากรักเดียวอยากลืมอ้อยอ้อ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเพราะเธอ เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมันคอย แอบมองแบบซึ้ง
7. ว่างแล้วช่วยโทรกลับ หยาดพิรุธ
และไม่ว่างจริงๆอะไร
เพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับอีกหนึ่งผลงานเพลงสุดฮิตในยุค 90 ของริเดีย
ไม่ว่างจริงๆหรือว่ามีคน
ที่หยาดพิรุธได้นำเพลงนี้มาร้องใหม่ในสไตล์ของตัวเองที่เป็นตัวเองจริงๆจนทำให้เพลงนี้ปังปุริเยกวาดยอดวิวใน YouTube ไปกว่า 22 ล้านวิวกลายมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าเธอจริงๆเลยแหละ
ไม่ว่างจริงๆ อะไรว่าอะไร หรือว่ามีคนอื่น ต่อสายเธอทั้งคืน ก็เจอบริการฝากหมายเลขโทรกลับ
ฝากข้อความ
หาย
ไปเลยไม่รู้
8 มีอะไรอีกมั้ยที่ลืมบอกของ Timethai
เธอคงรอจนใกล้ปิดฉาก ให้ฉันทำใจได้ลำบาก
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2012 มีอะไรอีกมั้ยที่ลืมบอก Top Secret จาก Timethai กามิกาเซ่ถูกปล่อยออกมาเรียกได้ว่าผ่านมาแล้วกว่าเกือบ 11 ปี เวอร์ชัน original นั้นกวาดยอดวิวไปกว่า
25 ล้านครั้ง
และก่อนจะจากไปเธอมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอก
ต่อมาในปี 2023 เจ้าตัวก็ได้นำเพลงของตัวเองมาร้องใหม่ซะเลยในเวอร์ชัน Live Session ซึ่งกวาดยอดวิวไปกว่า 36 ล้านครั้ง แม่สติเมฟจัด
และก่อนจะจากไปมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกช่วยนึกดีๆบอกวันนี้เจ็บวันนี้จบวันนี้สักเธอ
9. จินนี่จ๋า 2021 จาก 2021 ราตรี เพลงจินนี่จ๋า 2021 ซึ่งเวอร์ชันเก่านั้นเป็นของวง 2002 ราตรีกับ5สาวสุดฮิตในยุค 90 อย่างแคทริยาอิงลิส เจนนิเฟอร์ โปลิตานนท์หญิงรัฐา เบลวาว่าไชน่าดอลถูกนำมาร้องใหม่โดยวง 2021 ราตรี ที่เรียกได้ว่าตั้งแต่ปล่อยเพลงออกมาก็เป็นกระแสฮือฮาพอสมควร
เพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
10. โบแดงแสลงใจ โบแดง 2021 ของลำไยไหทองคำ
ไปใส่รู้แล้วรู้รอดไปใส่รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญ
ขึ้นชื่อว่าลำไยไหทองคำไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมา ก็สนุกสนานต้องเต้นตามอย่างแน่นอน ซึ่งจริงๆแล้ว original โบแดงแสลงใจ มาจาก Pamela Baldance
ไปเลย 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 ไปเลย
และเธอก็นำมาร้องใหม่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
ไปใส่รู้แล้วรู้รอดไปใส่รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญ ไปเลย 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 รีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ
เพลงนี้ก็มั่งล่ะกับคลิปนี้ แล้วของเพื่อนๆล่ะชอบเพลงเก่าเพลงไหนที่นำกลับมา recover ใหม่ อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และอยากให้ SPY ทำคลิปไหนต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์และดันกันมาด้วยล่ะ ก่อนจะจากกันไปกดกระดิ่งเพื่อรอรับคลิปใหม่ได้เลย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ